ของประทานการเป็นโสดอ่ะคนนี้เนี่ยเขาจะโสดอย่างมีความสุขโสดแบบไม่ทรมานใจเกี่ยวกับการถูกทดลองเรื่องทางเพศผมมีข่าวดีคือว่าใครก็ตามไม่อยากมีของประทานการเป็นโสด คุณไม่มีของประทานนี้หรอก คือว่าคนที่มีของประทานการเป็นโสดเนี่ยเขาจะชอบอยากจะอยู่เป็นโสดผมรู้สึกไม่อยากจะแต่งงานเลยอันนี้มีของประทานการเป็นโสดแต่บางคนจริงๆก็อยากจะแต่งงานแต่ไม่มีใครมาจีบเลยทุกวันนี้อันนั้นไม่เกี่ยวนะไม่ใช่มีของประทานแค่ยังไม่เจอคู่พระพรนะคนละแบบกันนะคือคนที่มีของประทานการเป็นโสดเนี่ยเขารู้สึกไม่อยากแต่งงานเขาอยากจะอยู่โสดนี้ไปเพื่อจะมีอิสระเสรีในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับแต่ว่าถ้าท่านอยากแต่งงานท่านอยากจะมีคู่แค่มองหามันยังไม่เจอจนป่านนี้หาเท่าไหร่ไม่เจอนะพระเจ้าเตรียมคู่พระพรไว้สำหรับชีวิตของท่านจงขอแล้วจะได้นะขอแล้วพระเจ้าประทานให้แล้วก็ขอด้วยความเชื่อแล้วก็พระเจ้าก็จะประทานให้ดังนั้นก็ของประทานเป็นโสดเป็นอย่างนี้ครับมีบางคนสามารถอยู่โสดได้แบบไม่ถูกทดลองทางการทางเพศเพื่อจะมีอิสระเสรีในการรับใช้พระเจ้าแถมนิดนึงสำหรับคนที่ไม่มีของประทานการเป็นโสดหรือไม่อยากจะมี <laughs> ไม่อยากจะมีก็คือไม่มีแล้วท่านสามารถขอได้นะครับตอนผมยังโสดอยู่ผมก็อธิษฐานขอพระเจ้ามี list นะสิบสามข้อขอภรรยาเป็นแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ขอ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 ต่อพระเจ้านะแล้วก็พอพอเรามีสเปคอยู่ใช่ไหมเวลาเราเลือกมันก็จะไม่ฟุ้งไงใช่ไหมถ้าไม่มีสเปคก็ชอบไปหมดเลยคน แต่ว่าพอมีสเปคโอ้คนนี้ไม่เข้าตามสเปคที่เราขอต่อพระเจ้าแล้วก็จะไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะก็ปล่อยเขาไปตามยถาของเขาเนี่ยแล้วเราก็เราก็สนใจเฉพาะโฟกัสอย่างนี้นะครับแล้วก็พอขอแล้วได้รับจริงๆนะครับภรรยาของผมเนี่ยได้ตามสเปคเลยเกือบตามสเปคได้สิบสองข้อครึ่งคือบอกความสูงไว้ด้วยความสูงหายไปสี่เซนไม่เป็นไรอนุโลมลดกันได้ อะไรเงี้ยแต่ว่าขอแล้วแล้วจะได้แล้วผมก็แนะนำน้องๆอย่างนี้เสมอนะครับนี่แถมนอกเรื่องนอกเรื่องสำหรับคนที่ของประทานไม่อยากจะเป็นโสด